อ่ะมา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ หมาไปตากแดดคือบ่เมื่อย้อนเผาบ่ท่ะ เพิ่นบ่เมื่อบ่
ไปเมื่อวานนี้ช่วย วันวันสิไปก็ช่วย
อืม
มันนี้ มันนี้กินข้าวแล้วไปเลย
เข้าแล้วไปเลย
นะ
มาอยู่ไม่วันประตูว่าท่ะ โอ้แดดคักแท้นี่มื้อนี้ โอ้ เอาแม่นผู้ไรนี่มาขายยังอันนี้ บ่ แม่นลูกผู้ไรนี่ ฮะ
สบายดี
สบายดี บ่ เอาป้ายังใหม่นะมือเจ้านั่น
ไปลักเอาของเขา
ไปลักเอาเขา บ่จะมาแต่ไสนี่น่ะ
แต่หาหน่อไม้
โอ้ยป้าว่าสิเมื่อป้าแล้ว ยังติดแก้มเลยโอ้บ่แม่นน้อยคิดว่ายุง
ยุงบ่
ของดี
ของนี่
<laughs> พอสิ จะไปตั้งแต่จักโมงอะล่ะ
เจ็ดโมง
อ่า ไปตั้งแต่เจ็ดโมงพู มาหาม บ่ได้ยุงบ่ครบง่ายๆบ่
หกโมง
หน่อไม้ยังเคยนี่
ทำไมไรกันทำไมบง
ไม่ได้ไม่บงพร้อม อืมแกะได้บ่
ยัง
ยังบ่ได้แกะ ใช้โล่มาเลยไปหาไปใช้นี่นะ
ถั่วมัด
ถั่วไปเลยไปเปิดประตูก้อนยังอยู่เขา
สี่สี่คนสี่หาคนโอ้หาคน เจ้าหาหน่อไม้
ไพ่ดึงเฉื่อนะ
บ่ครับน้ำก็
แมน
เขาเจ้าปล่อยน้ำลังไรหาหน่อไม้ <laughs> บริอยู่ก่อนหน่อไม้
<laughs> บ่เขาเจ้าลามดังเลยสีใจอยู่ใช่สีใจนะ
เด้อ คุณปันโขกวันตะกอยโขกเขามาหา
บ่สีใจนั่นเขาเห็นบ่สีใจนะ
มันอยู่บนห้องเพลง
ของเพลง
นะ
เฮ้ยเนาะ
ว่าก็เฮ็ดจังสิ บ่ชุดเนาะ
อืม ขาสีอันนั่นเพิ่น โอ
เอออารมณ์ดี
้ ยเนาะ สีใสใสสะอาดเพิ่น อืม
ว่าเข้าป่า
เขาป่าเขาลองตั้งแต่เช้าผู้ โอ
ใช่แต่ว่ามีหรอก
้ ใครแต่มีล่ออยู่ไปน้ำถือน้ำไปน้ำ ถือไปเต็มตุกบ่
ตุกนึง
ตุกหนึ่งกับบด
แล้วก็นมนมน้ำ
อืมอยากกินนมมาจักคือว่าคือง่อยๆแท้เฮ้ย
กินแล้ว
บ่
เนอะ
เออ โดย มันคือง่อยๆ
ไป
ไป
ไปป่าเปิดประตูให้
บ่ได้นั่นล็อกบ่ ฮะบ่ได้บ่ได้ใส่กนะบ่
เปิด
มาสั่น
เปิดประตูให้ร้านในเด้อ อ่า
ทางไหน โอ้ยเจ็บแท้วะ อ่ะมา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ อืม เฮ้ยบ่เดี๋ยวก็บ่สำบายไปตากแดดคือบ่เมื่ออยู่นำเฒ่าบ่ท่า เพิ่นบ่เมื่อบ่
ไปเมื่อวานนี้ช่วย วันไว้สิไปก็ช่วย
อืม
วันนี้ วันนี้กินข้าวแล้วไปเลย
เข้าแล้วไปเลย
นะคะ
มาอยู่ในวันประตูว่าถ่าอ้าวโธ่ น้อยหรือใหญ่หรือไม่นี่ จบนี่ก้อย
รถก็นี่
เอาเตอะ ใหญ่สายนางกระสอบหน่อไม้
ทำไมอย่านั่ง
อืม เป็นกระสอบหามาขายว่าหาหน่อไม้หันมาเทถุงอยู่นะ
ให้ ที่งานนี่แล้ว ตัวละน้อยพอกะเสียท้องไว้
อืม คัดคัดเอื้อยๆลองดูค่ะเออจะซื้อซอย จะเมื่อฝากคู่น้องพิงเพิ่นแกง ต้นเนี่ยอันเตะอันเด็กได้กินนี่ โอ้ เดี๋ยวซีไปใส่เด้ว่ะ แก้วน่าเชื่อกันยาวหามาหาเชื่อมาเปลี่ยนให้ลูกแน่ใจขาดแทนได้นี่ ดูจักโต โอ้ก้นแดะ <laughs> โซก้นแดะป้าเบิ่งนึงอ่ะนี่
แม่ฉันไม่เท่า รักไฟเข้าใหม่
เออ บอกไปรักของไพ่มาละสิ
รักของเขา
บ่ได้อยู่แล้วล่ะเนาะโอ้ยแมงอ่อนกะ เจ้าอีหยังเป็นอีหยังนี่ กินข้าวแล้วก็ไปเลย ในเฮือนในชานเพิ่น พักนอนอยู่นอกบ่
หมอนอนลิ้น
อืม นอนอยู่นอกเบิ่งเบิ่งด้วยฮะ ทำไมจ้ะนะ
เทสเตียงเลยบ่
เดี๋ยวแต่เจ้าสะดวกได้นะ
ใส่ตะนม
ตอนนุ่มก็ใช่หัน
ขนม
ขนมกระตือไปน้ำอีก อืมกูไม่ไดิน้ำไหม้หัวละ อืม
เหี่ยวมาเลย คือคืออันนี้เอาอันเหี่ยวมาเลย
เหี่ยว แหลดมันห่อนเลย
จริง
อืม ทำไมบง ไปหาแต่เช้าพุติ
No.
ใส่ใส่ถุงน้ำ ไม่หน่อย
มันมีแต่หน่อไม้บง
อืม
หน่อไม้ก็มีอยู่
ยังดุแก้ชง
แกะส่งป้าไปแกะ
ไป แก้ไปลูกไปมันห่อนไป ไปแก้ไป
อืมแกะแล้วใช่
ล้างมือเปลี่ยนชงให้ก่อนแต่เพิ่นอยากแก้เพิ่นฮ้อน
ไปแกะ
เอาส่งมาเปลี่ยนให้พี่ก็ได้ เพิ่นมาใหม่เพิ่น เอาที่ควงน่ะ เอาบดเลย เนาะสีเนาะ แม่เจ้านี่ อ๋อ ที่ควงหน้าเอาหมดเลยเพิ่นนะ บ่ได้ชวน พอมีเราไม่ไล่แกงแซ่บไม่บงก็แซ่บเพื่อกัน
อืม
บงแกงก็ ยัง นุ่งไว้ลูกนุ่งไว้
ไปเลยนะเอาไหมเออเงี้ยว
อืม
เออเงี้ยว
<laughs>
เอาอยากอีก
โอ้ไปชงลูกแหละอย่าไปดินน้ำมันดา ไม่ <laughs> เออ แดนตุยตุยกับตุยตุยเลย ไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
กันนี่กัน
อืม อืม โอ้น้ำไม่กาเด็กคือคนนี่
พอเขาบูซื้อแล้ว
<laughs> คนไม่ได้เละทำหน่อไม้เจ้านะพ่อชื่อหรอก ไม่บงแต่ว่าแกงแซ่บแล้วนะไม่บงอะ
อืม
อืม ฮ้อน ไปหาใช้ไก่บ่หน่อไม้นี่
โอ้ใกล้ละเลาะแค่นี้
อ๋อ
จะว่าอย่าอย่าไปผู้เดียวเด้อเอาลูกไปนำ
อืม หมายไปผู้เดียวลูกไปน้ำจะไปช่อยยังได้ตีดุตี
ไปห้องเพลง
ไปห้องเพลงให้ฟัง
เออ
ไปห้องเพลงนึกไปรำให้ฟัง
ไปลำ ยอหมดเลย
ฮะ อืม
บ่ทันงามงาม
โอ้นมลูกอ่ะมีแต่คายหน่อไม้
นมกระถือไปนำ ห่วงหนาเอาหมด
อืม
จังสิเอาบ่
อืมเอาแต่ชอบใช้ถุงยาง
เอานมกันไหม
เต่านมปู ล่างให้ลูกดีแล้วแต่เว้ยไข่คันด้วยค่ะ
เลย ล้างอยู่
ยัดใส่เลย
ต้องเอาไปสองสอบ อันหนึ่งหันปะอยู่หรอก
อืม ไปว่าสิคัดเอาบ่
ลายเลย เลย
คัดว่าสิใช้น้ำไม่ไล่น้ำไม่บงสิบ่
บ่ มันลายแล้วกะอันนั้น มาถอกไว้
อืม ปอกว่าคักก็ได้นี่ เจ็ดถุงไว้คัก
ปวดหัวใหญ่ ว่างหนาววัด
อืม เออแม่น้องตูนเนาะบ่ได้ไปหาบ่เนาะ
มันในวันยัง
ชุกถ้าวันเสาร์เราจะไปหาบ่
วันเสาร์อาทิตย์หันเพิ่นไป
อืม
เพิ่นเพิ่นปีนี้ลูกเพิ่นลงเรียนหมด
คือเราบ่ได้ไป
เลยอยู่เฮือน
อ๋อ แม่ตูนหาหน่อไม้งามได้เราหา ไอ้คือเพิ่นน่ะผู้สาวหาหน่อไม้
อยู่อยู่หน้า บ่อยู่คุณ
ผู้สาวหาหน่อไม้หาแต่แนวนั่นแหละมาบางคนได้แบบว่ามักแนวสวยงาม อืมนี่น้อยเอามา <coughs>
มาละ
อืม
เลิศดี
หน่อไม้ไล่ <coughs>
เดี๋ยวหน้าแม่ลูกตูนหัน
หน่อไม้เรางามบ่แถวนะ
งาม
อืม
ไกลไกล
โอ้ไกลบ่นาเพิ่นนะ
ก็ไปหามันนั้นยังบ่เคย
โอ้ยน้อยก็ยังเอา
เอามาล้างเองเด้อ
อืม
ล้างบ่
หืม
คือว่าบัดที่ใส่จึงล้าง
เออนั่นใดก็ได้ดอกเซิงยาฮูน้อยๆก็ได้ดอกเอามา
เก็บมาให้ได้มาไว้
อืม
ก็หาน้ำลังหัน เพราะว่าเลาะแต่ฝนยังไม่พอแกงสัก
อืม
เพราะว่า ไปหมดละ แต่ใส่เพราะว่าสิมาบายพอแล้ว
น่ามากินแน่ลุง ไปชิเมื่อป้าแล้ววะไปใช้เด้วะ ป่านนี้ยังบ่เห็นอยู่ โทรหาบัดบ่ได้ แล้ววะแล้วก็เจ้าปั๊มไปหาหน่อไม้ก็เจ้าปั๊มอยู่โคหน่อไม้แล้วไปชักวะ <coughs>
เขาให้ยานคอยสับ
อืม จะเข้าไปไล่ได้ทางนี้นะปิดแล้ว
ปิดแล้ว
มันปิดแล้ว
มามันมาเหยียบอะไร กิโล
ปิดแล้ว อืม
นะ เป็นการช่วยนะ
หืม
ไปเฮือนบ่เตียงบ่
เป็นบ่เตียง สิฝากบ่ เออกลับไปกายเข้าไปกูมื้อ ว่ามื้อนั้นเพิ่นก็ยังแกงกินว่านนี่ได้น้องไอ้ย่าหรอกเพิ่นว่า ชาวท้องมื้อแกงเพิ่นบ่มีเวลา <coughs> อันอันให้สบายแล้วบ่มีเวลาได้ สบายก็ได้ว่าให้สะท้องน่ะเมื่อแกงอยู่เฮือนเราแหละเอามากินอยู่เฮือนเพิ่นเมื่อวานนี่นะ
อืม พอบ่
เอารถ
เอาใหม่ซ้ำ
เอามีดมาชอบนะ ชอบมัน จะเอาไปส่งยาง
สีได้บ่
อืม ทำไมบง
ก็ได้
เด็กก็พี่พี่โดว่าอยู่
เปียก
อืม
เอารอบไปเลยบ่มื้อนี้น่ะ
รอไปเลย
แต่ว่าจังเฮิงกันเด้อ
ๆดอกเข้าป่า มันบ่มีหน่อไม้งามแถวนี้
อืม
ผู้ใดก็เข้า เลาะทั่วหมดแถวน้ำไม่ตุ
ปืนเพิ่นสิจัดงานเนี่ยเขาว่าอยากซื้อหรือไม่น้ำน้องแตวเมื่อให้ครูเพิ่นแกงชุมนุมกัน
อืม
จัด
เพิ่นสิมีเวลาแกงบ่สิจัดงาน
โอ้คนแกงเพิ่นมีอยู่แม่ครัวเพิ่น
บ่
แม่ครัวกับข้าวให้ทั้งน้องๆอ่ะเด้ เตี่ย เตี่ยสม
นี่ นี่คือ
อืม
มันมีตัวใหญ่ เป็นน้อย ยาวๆก็ได้ติเนาะ
ยาวๆเออ เอากระตัดปลายมันออก
อ๋อ อันนี้ยังได้สิบ่เป็น
อืม
มันยอมัน
ยาหรอก ยัง จะไปใส่เด้ว่าท่านผู้ชมคนไม่ลูกคน ไปดิแกงผักได้ไหมหน่อยกัน อ่อนผัก บ่เราเสียมไปบ่
เอาไป
ก็ไปเห็นเสียมลืมเอาเสียมมาจ้ะ
บ่สอดไว้
โอ้หรือว่าลืมเสียมมา
เสียงเสียง
เนาะไปให้ได้หน่อไม้แล้วมันลืมเสียมมาผักได้เจ้า
เสียงไว้ มันแนวเด้ว
เหมือนนิว
ถ้าว่าลูกใส่เกิบจ้ะ พุ่นอัน
อืม
พุ่นพุ่นอ่ะ
ได้ได้นี่ก็
ผ้าลงแง่งคือมีอยู่
อืม
มีเอาบ่
ผ้าไปพุ่นบ่
เอาบ่
อืม
ได้ใส่กระสอบมือกัน
เอายังให้กระสอบ
เอาหน่อไม้
โม่ถึงยางมันก็ได้
เอา
กระสอบแล้วเพิ่นบ่เห็น
อืม
ถึงยางแค่แน่มันเพิ่นเห็น ได้งามบ่รู้นี่เลยบ่ต้องเสื่องใส่นะ ไปหาหน่อไม้ มาเฮ็ดทงพุ่นน่ะแล้วก็สิซื้อซอยเพิ่นเลย มาแกง ไม่บงในผู้เฒ่าผู้อันน่ะอันนั้นนี่เพิ่นกินดีแล้วทำไม
แม่น
บ่พิษพยาธิเลยทำไมบงนี่ นี่ได้สิหักก่อน อืม ห้องอีกเลย อุ้ยไม่ห้องหมดแล้ว พันเตียงตัวนี้นั่นแน่ เนาะ อ๋อสวยพี่น้องเลย บ่ได้อยู่ซื่อๆไปคุมื้อ บ่ไปพุ่นก็ไปหาหน่อหมกหน่อไม้
เอาน้ำเย็น
เออขี่รถเจ้านะ
อืม
กินแล้ว
มาแต่นาหาหน่อไม้ยังไม่ได้กินข้าวน้ำเลยมั้ยจ๊ะ
หัวถือไปน้ำอยู่
อยู่ไปน้ำอยู่
ปะน้ำบ่ได้
เออปลาน้ำนี่เมื่อยนี่เมื่อยแท้แล้วนี่
การฮ้อนมันเสียงคักกันเนาะ
หาส่วนไม้ได้พันหนึ่งนี่มันปอกปอก
อย่าไปเอาว่าผู้ชม
เคียงบ่ เคียงมีอยู่
เออเคียงก็ได้มันพันเตียงกันนั่น
ผ้าตัวใหญ่นะมันต้องปกสับปก
น่ามีดนี่นอนฮักได้นี่ติ
มันบ่เข้า มันบ่เข้ามันบ่เข้า
เดี๋ยวมีดเพิ่นนี่เกี่ยวพอได้เอาอยู่รอกนี่ ใส่ล่ออยู่ไปเลย สีใส่มาที่หนังเหี่ยวหนังฮุบเลยสีใส่
แล้ว
โอ้ยโอ้ย
อืม
อ่าเอ้าบาดนี้หมูว่าป้าเดี๋ยวสิให้แล้วเพิ่นบาดนี้
หมูไปเด้อ
อืม
เชี่ย
เอา เออ
เอามาเอาน้องสอง มาน้องสองกัน
พาไปหาลุงส่งรถเจ้า
อ่า อืม
เอาเอา
โว้บ่หายแม่นมหาย
นี่นี่นี่ตั้งเขาออกนี่
เนาะ
เจ้ายาเด้อ
เอาไหมไป
เอาว่าขนมมาป้าบ่หายขนมหายได้
ลุงส่งไปไป
มันจะบ่ลงไป
กินอะไรไป
แดงตุยตุยตุยเลย อืม อืม ตัวนั้นเป็นน้ำอยู่บ่ทางหลังบ้านนะ จะเป็นน้ำอยู่ปะ
มันบ่ล่างมันก็ได้ มันอย่างนั้นเนาะ มันมีขี้ดินมีอย่างนี้มันอย่าง
หลังเลยป่ะ
โย่คนคนมากงามหนึ่งแล้ว <laughs> เอาเอาหม้อไผ่กัน
มันเหี่ยวไว้ล่าง
นะ วันวันครูเขาจะเอานมช่อหน่อไม้เขาก็ช่อหน่อไม้คือกัน หน่อไม้เป็นนอเลย
ไม่ชอเลย
เออ เอาแต่
นี่เห็นหน้า
วัดชีไล
ดอกไม้นะ
วัดชีใส่
นะ
เห็นหน้าดอกไม้อ่ะ
ข้างล่าง
เห็นไหมว่า
อืม
อืม อ้าวนี่
วันนี้คุณข้างล่าง
อ่ะ
คุณอ่ะเทพื้น
เทพื้นอยู่ใช้
เทพื้นข้างล่างนี่แหละ
หลังนี้
เลยน้ำไม่ชอก
อ้าวเดี๋ยวเจ้าจะเอาปูนใช่มาใส่
ทางน้ำปลาและฝามา
ฝากนักเถอะ ฝากปูน
อืม
คิดค่ารถเด้อ
เอ้ย
ฝากปูนนะ อ่ะไว้ให้น้องเลย อ่า หอดสเตตสเตน เนาะ มีดเป็นกาพันสุนปลายเป็นกานั่นเย็นถุงยางขาด มาแต่หาหน่อไม้เพิ่นว่า
นี่จะบ่ไปไตนี่
อืม
นี่
แต่ว่าเรื่องเกงนี่กันไม่บุงก็แซ่บคือกัน
เออนั่นน่ะตัวน่ะ
คนมักมักไม่บ้ง
ตัวใหญ่น่ะ
อืม เออเนาะ
มันบ่ทันใครกันแม่น
สับปกสับปกโลด
อืม เออ
นี่ก็คือดิ
แม่นบ่สิแม่บ่อันก็เจ้าบ่ได้ปั๊มแม่บ่หาม เพราะว่าบ่ให้ไปผู้เดียวหั่นน่ะแต่เอาลูกไปนำ เอาลูกไปไปกันไปกันยังสิใช้นี่วะ
อืม
นะ
โอ้ พอนั่นแน่ว่าสิให้
ก็เจ้าเกรงใจนี่แหละนะ
บ่แล้วให้กี้ขึ้นมาหั่นก็เอาอยู่ได้นั่นน่ะ
เออ
ได้เรื่องอยู่ได้เราสิใส่
เป็นเรื่องอยู่ดอก นั่นไง อืม
นี่แม่เพิ่นแม่เด้ผู้ขึ้นรถนับเอื้อยตอนนั้น
ใช่
เพิ่นขุดจิรอ ผู้เราผู้ใดเหาะ
คุณอารมณ์เอ้ย
เออเพิ่นไปถ่ายกบ
โอ้ เจ้าได้ยินเสียงเขาเจ้าก็ตกใจได้ติ
เพิ่นขุดจิรอ เพิ่นว่าหาหน่อไม้บ่ได้ บ่ได้เอาจนเบิด
ลุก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 
เพิ่นท่านน้องแตวนะ
เอาจนเบิดไป
เบิด
ไปแม่เจ้าไปนุ่งส่งแม่ไป
ไปลงส่งไป
ไปนุ่งส่งไป
อ่ะเรียนเก็บสถุง
ฉันไม่ได้กินขนมไหน
ลุงสิไปป่านะลุงส่งไป
อืม
ลุงส่งไปลุงสิไปป่าเออ
ไว้พี่น้องเอ้ยสิจังหาเก็บสถุงถุงยางเนาะ ให้เพิ่น หากินข้าวกินน้ำหรือบ่นั่นน่ะ บ่สิได้กินแล้วบ่ข้าวนะ
บ่อยากนะ
อ๋อ
เบิดขนมแพ็คหนึ่ง
ก็ขนมแพ็คนึงแล้วนั่น ไปสั่นเนาะ คลิปนี้ก็มาหาทางน้องเตวให้พี่น้องเลยเดี๋ยวเส้นยางก่อน
ใส่ถุงไงใส่ถุงแล้วนั่นน่ะอืม
เนาะ ไปไป อ่ะโอเคท่านเดี๋ยวสิยาวสิเยอะเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องเตวเพิ่นเส้นยางมากันเนี่ย
นั่นแหละ
เออ
ใส่ถุงเดียวก็ได้ให้เพิ่นไปช่วยกัน
เออใส่ถุงเดียวนะ อันนั้นก็ไว้อันนั้นต่างอันนั้นนี้
เหยียบได้ไหม
ของเราอะ
ฮะ เดี๋ยวได้ไว้
ใส่ใส่ถุงเดียวนะอันนั้นก็ไว้ใส่เท่านี้
อ่ะเป็นใครเป็นไม่ค่านะ
อืม <laughs>
ไม่ขาวอ่ะ
เพื่อเป็นไม่ค่าขายเดียนสีงามวะ
บ่เด่น บ่เด่นงามก็ได้ใส่แล้วก็แล้วได้ใส่
เออ ใส่ถุงยางมาแล้วว่าได้เดียนเดี๋ยวอืม
เออใส่รถ
เอาหย่อยชื่อเลย
ใส่ยิบใส่แล้วแหละ
เออยิบใส่
มันก็ยิบใส่สั้นแหละไผก็ได้เนาะ
อ่า
คิดว่าใส่จังซี่วะ
อะไรนี่
อ๋อให้ซื้อ
ไหวว่าให้ซื้อแล้วให้เลยอาหารมาอะไรก็ให้
อืม
อ๋อเป็นยังน่ะ
หัน
คนกันเอง
เอาแล้ว
เอาให้ให้
อืมซื้อต้มขนมให้ซีใส่
บ่บ่ให้แม่ก็ให้ลูก
มาสีเนาะ
<laughs> ไม่ซื้อขนม
อืม
ขนมมีแล้ว
แน่เก่ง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  ลุก
มีแล้วก็ก็บดเป็นคือกัน
ขนมมีแล้ว หมดจังคอเอา
มา มาจึงคอไหวว่าคอรู้วิเลยจ้ะ
อืม
<laughs> ตอนย่างคอเรารู้วิให้แล้วแล้วสัน เอาสีเนาะ
ลุกลุกลุก
เอาเราได้ชื่อขนมให้ลาน มัน ได้ตัวจะแก้บ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อแก้ที่ทงบ่
แค่ใส่ถุง อืมเฮ็ดไว้ละลายใส่ถุง
ต้องทำตัวจะแก้น่ะตัวต้องเลือกแล้วก็อันเอาน้ำใส่กระซ้ำแล้วก็แก้ใส่กระซ้ำมันจะขาวหน่อยไหม
โดย
โอ้นั่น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 เดี๋ยวทางนั้น้
โอ ทางนั้นก็
เนาะ อืม
นั่นที่แม่พาเราป่ามันนี่เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวพารอป้าเจ้า
แถวนี้มีแต่ไม้บงบ่มีไม้ไหลคนเขาไปมานานมันไม่ไหล
อืม อืม
แถวไม้ไหลแถวพุ่น
ร้อนไกลเนาะ
ไป
โอ้ว่ามันไกล
คันไปบ่มีสตินี่ก็ลงกำแน่
โอ้ไปแบบบ่มีสติไปบ่มี
เนาะ
แบบคิดลอยๆนะ
ไปลงเลย
เลย
อ๋อ
โอ้
คิดลอยๆบ่ได้
อ๋อ บางทีมันเว้าบ่ได้ได้หาหน่อไม้ก้มไปเลยเนาะ
เออก้มไปเรื่อยๆบางทีนั่นติ
แม่น แล้วก้าวตัวคายนี่เท่าไรฉัน บ่เตี้ย
อ๋อ สิเว้าเรื่องเงิน เอาให้ซื้อ
เอาไว้ใช่ขนมสิใช่เอาแล้วเข้ากลางบ้านเด้
ๆบ่นะ บ่นะ
เฮาบ่ได้ไว้ให้ให้ไว้ให้ลูกเพิ่นไว้ฝากไว้ให้หลาน
เอาฝากไว้ที่ขนมสิใช่นี่นะ
บ่นะ
เวลาจะเข้าบ้านเข้ายังนั่นเลย
ขนมมีแล้ว
เอา ฮะ
ขนมมีแล้ว
มันสิบุบดติ
เออ
เบิด
โอ้ย
เอาไว้ได้ผมให้นี่ดิ
บ่เป็นหยัง
บดบดบูมีขอไม่ได้ให้เลยเรียกว่าเงินนี่ด้วย
สิใส่ใส่ เอาไว้เอาไว้ซื้อหนุ่มเด้อ
ชื่อหนุ่มเด้อ
ทุจ้ากันทุจ้ากัน
จ้าก่อนจ้าก่อน
แจกกัน
เอ
เออไว้ชื่อหนุ่มเด้อ
อไว้ซื้อหนุ่มนี่ให้ลูก
เวลาเข้ากลางบ้านเด้อชื่อขนมติดเด้อ
ให้ลูกดีกว่าเนาะ
เด้อ เข้าไปเชื่องไว้ไปเชื่องไว้หาไปเห็นแม่งนั่นนี่
ยัดใส่กระเป๋าเฉยเนาะ
ไปเมื่อนั้นก็เชื่อเงินไว้ห้าสิบพัน
อ่า อ่าน
เงินขายหมอไผ่จับไปป่าใส่บ่เห็นเลย
เชียงเจ้าของหาไปเห็นเอง
อยู่ อยู่สองคนแม่ลูกก็เชื่องคักแน่ดีดอนะ
จักสิซ้ำไรเนาะเอ้ยบัดบ่ได้เชื่องแล้วเมื่อกระเป๋านี่
เนาะ เออ ทิ่มไว้ห้อยไว้รถนั่นทิ่มไว้รถในเฮือนนั่นบ่ได้นั่นนะ
ไว้นะห้อยห้อยแล้วก็โบรถ พอมีแต่เฮาได้เนาะเพื่อน
มีแต่เฮากับลูกหลานมากับแม่นเพิ่นสิไปจับไป
แล้วก็ลูกหลาน
นะ
หลานก็คือน้ำชายกับซ้ำลูกสาวเลย
เออ นอน
บางทีก็นี่ปลดกระเป๋ารถอันลูกเอากระเป๋าแม่ไปไว้แน่รถ
เข้าห้องก็
แกะน้ำมันแกะ
แกนม
แกะนมแน
อ่ืม
แกะนมแน่
กิน
เออไปล้างก่อนไปล้างก่อน
มาสามีปลา มาไม่ปลาให้เด้อ
ไปไปแม่แต่ล้างให้ก่อนเนาะ โอ้
แต่ละลาย
ไปไปเนาะสำหรับคลิปนี้จะได้ขอจบคลิปก่อนให้พี่น้องเลยมาพอดีถือผู้ชมเพิ่นไปหาหน่อไม้กะ
อืม
ได้นายชื่อหน่อไม้ซอยเพิ่นแน่เพิ่นบอกเอาเงินได้แต่ว่าไว้สิใช้ชื่อขนมกิน มาสีเนาะ
อืม
มาบ่ได้ก็เอาให้ได้เลย
<laughs> หิวนมเลยเนาะสิใช่เบิ่งแน่
อ่ะสบายดีเด้
เนาะ เนาะใช่ไหม
อโดย